ซึ่งก็เป็นไปตามฐานข้อมูล TP MAP ค่ะ โดยจังหวัดลำพูนมีการมอบสิ่งของช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายในอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ทา นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานมอบสิ่งของสงเคราะห์ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย การดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ตามระบบฐานข้อมูล TP MAP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางปนัดดานวรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี ซึ่งมีครัวเรือนเป้าหมายในระบบ TP MAP ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ในมิติด้านรายได้และมิติอื่นๆจำนวน หนึ่งร้อย คนค่ะ
คุณผู้ชมครับ TP MAP นะครับคือระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า ซึ่งได้รับการพัฒนาต่อยอดจากระบบบริหารจัดการข้อมูลคนจนแบบชี้เป้า ให้สามารถครอบคลุมปัญหาที่กว้างขึ้น เช่น เด็กแรกเกิด การศึกษา ผู้สูงอายุ การพัฒนาสภาพที่อยู่อาศัยสำหรับพื้นที่อำเภอแม่ทา มีครัวเรือนเป้าหมายดำเนินการตาม ที แมป จำนวน หนึ่งพันสามสิบแปด ครัวเรือนครับ